สิ้น เล่ตัวนี้ละน้องกับละน้องให้สิ้นเลย เล่ตัวนี้สิ้น เล่เลย เล่เลย สิ้นตัวนี้ มาเป็นคู่เลย นี่มาเลย นี่เลย เล่พวกนั้นก่อน ปลาเล่งเล่ที่น้ำ
ไป
เล่ที่น้ำ
ดูเราผ่านนักมวยด้วยวันนี้
มันเลย เล่ที่น้ำ แต่ว่าคือ เราไม่ได้พามาปล่อยแน่นอน ปลา
มัน
คือ
อันนี้ก็กล้องเตะ
ธรรมชาติ ไปที่ว่า ไปได้ไหนเนี่ย
นี่ยักษ์นี่
เก็บรอย
มาบนเป็นไอ้น้ำฝนกัน นี่ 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 เงียด
ไหน นี่
นี่อะบารินนี่
ไหนบาริน
นี่ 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 นั่น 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 เละตีนี่ นั่นน่ะตายไปไหม
นั่นน่ะ นี่ไหม มาดิได้ไหม
นั่นน่ะ วิ่งกลับไปเลย
วิ่งนั่นน่ะ เอาก่อน ก่อน ดิได้ไหม ดิได้ไหม
ตั้งกันดิ
ตั้งดิ
วางเห็นอยู่เลย
อันน่ะ อันน่ะ
ตัวนี้ ตัวนี้เลยเหมือนเลย
ว้า แยกถุงเลย ใช้ถุงอื่น ใช้ถุงอื่น เลือกเห็ดออมจ้อ นี่
โอ้โห เรื่องนั้นเลย จ้อ นั่นเลย แต่บารินต้องการเลย
โล่งจ้อ ว้าว ชิ้นเล็บลา
เนี่ย ตัวจะตึก
ช่วยเก็บ ตึกกว่านี่หว่า
ตึกมันเลยวะนี่
รอบหลัง รอบ
สีมันโหลเนาะ
ช่วยรถ น้อง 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 อุ้ย ปลาเบอร์ปีนี้
เหลือเดี๋ยว เราเห็นตัวนี้ เดี๋ยวเรากินมาเหล็ก
เรา
มันเละแบบนี้ เละเหมือนเหล็กนั่นแหละ พอตักขึ้นเลย
ขึ้นมาดู
มาอย่างสามตัวด้วยเดี๋ยว
อุ้ย ปลามันเครื่องเต็มจ้ะเนาะ
เครื่องเต็ม
นี่ด้วยนะด้วยแต่ว่า
เดี๋ยวตัวนู้นเราหนามุดวะ
ตัวมันอยู่ที่น้ำมันจ้ะเนาะ
มันเป็นสีน้ำ
ล่อ ล่อ
เอาไปลาวนู่น ล่อ ล่อ ล่ออยู่ลาว
นี่เนี่ย นี่ไป
เลยอยากด้วยว่าฝนตกสิ
โอ้ เราจะเงี้ย
ข้างเออ
ไม่ใช่
ไม่ใช่เดย ไม่ใช่เดย เอาก่อน
ไม่ใช่เดย ไม่ใช่เดยทุกคน
ไม่ใช่เดย
อุ้ย
ไม่ใช่เดย
ไม่ใช่เดย ไม่ใช่เดย เก็บก่อนทุกคน
ไม่ใช่เดย ไม่ใช่เดยทุกคน
ไม่ใช่เดยทุกคน เก็บก่อน
เก็บก่อน
ไปต่อ ตัวนี้หรือว่ายัง
นี่
นี่ นี่ นี่
พานักมวยมา ลาปลาเลย
เรามาฝนตกเลย จับพวกหัวทุกคนเลย ถึงก็แดดไม่ออกด้วยอ่ะ แต่เรายังจับได้
เลยที่น้ำ นั่นน่ะตัว
มัด มันไม่มา
นั่นน่ะลอยนะตัว
นี่จ้ะ
นั่นน่ะกลางน้ำเมื่อกี้
เออ จ้ะ จ้ะ เก็บหมดน้องอย่านะ เดี๋ยว นี่ป้าไปในลูกน้องเก็บหมด จ้า
สีชัดเลย
ชัดเลยทุกคน ลวก นี่จุดดำ นี่จุดดำ นี่ นี่จุดแดงกัน นี่จุดดำ เนี่ย สีชัดเลยเนาะ
สีชัดเลยทุกคน เออ เลย
เลยเหมือนปลาเลยนี่ เนี่ย เนี่ย
เมื่อ
ของแท้ไหม
เมื่อกับปลานู่นเลย
มันแดงอยู่ มาชินมาผมไม่ทันมาเงี้ยเลยนะ
ไม่ตันบางอย่าง
เลยนี่ตัวนี้ก็ต้องการหน่อย
เต็มทุ่งไงเราทุกคน
เนื้อเดียด
เนื้อดีฮัด
ไปต่อทุกคนอันนี้ว่าเนี่ยเงี้ยรวมมันวะมาเลยต่อจองมันกาก่อน
ไป มัน
ไปโอเค
เพราะว่าพ้นลงไง
มัน
ไม่วางดิ
ซื้อตีกองซื้อตีกอง
มาไปกันต่อทุกคน
จะเต็มก่อนตอนนี้
เล่ดีดิเล่ดีดิ เนี่ยทุกคนเลย
มาทุกอ่างเลย นี่ดาวคนตกนี่เลยเอ้ยดาวแดดออกน้องอย่าง
มัน
นี่ดาวแดดออกนี่ลอยกูเลย
ลอยกูมัน อย่างเลยนี่เอาตาเราว่า
มี
มี
นี่มาแล้ว
นั่นน่ะวิ่งก้าวไปปลาตัว
ลอยอยู่ตัวกัน
เอ้ยนั่นน่ะวิ่งก้าวในปลา
นี่กันไม่มากับบังเงียดคือก็มีใครครับทุก
นั่นน่ะลอยอยู่ตัวไปดิ
ถึงต้นหมากก็มาแล้ว
ก็มีงี้ต่อ
ก็ไม่ค่อยมาทำมันสิ
ฮะมัน
เขาเอาไม่ถูก
จริงเรานี่เราจำตั้งไม่ได้
นั่นน่ะตัวลวดก้าวไปในปลานะ
นี่ตรงนี้ได้ตัวกันมันจะ ต้อง
นั่นน่ะ มันปีเบอร์นั่นลูกปลาปี
เต็มหมดเลยเนาะ
เออนู่นลูกปลาปีเบอร์นู่น
แล้วมาที่เหลือตักได้เลยเบอร์นู้นก็ในหน่อยนะก็ได้ เดี๋ยวเรานี่เราเล่นตัวนี้ว้าวนี่ เข้าอยู่กับเราตรงนี้ เนี่ย เราเพิ่มแล้วกุ้งเลยวะ
ไงอัดเลย
เก็บโลกมันนิดนึง
นู่นตัวนู้นแกนได้บางเอียดตัวนึง
ป่าดีนะมั้งจ้ะ
ลูกมันสัตว์มันเลย
ไม่เราเก็บไปได้ในบ่อที่ ตาตัวนี้ดีว่าเข้าทุนนั้น
ทุนกับลุง
ไม่ต้องเลยเราเป็นน้าพออยู่
ปลาปีทุกคนนึ
3 เดือนนี่ที่ไงเลย
ปลาปีทุกคนนึนู่นเลยนู่นลอยหัวบุ๋ง
รอบจ้า
ตัวนี้มา
ผมมีการยับเอ็นมั้งเดี๋ยว อยากเห็นตัวนี้ อ๋อนี่ไงพอแล้วจ้าแค่ได้ตัวนี้
เอาดินมาดิเฮ็ดเลยมาดิจับตัวนี้ราดตรงนั้นหรอ
โอ้ยผมจ้านี่ของเท
นั่นน่ะตัวของบาดินนะ
ทิ้นมาเลย
เฮ็ดเลยมานะ
มา
นั่น
จ้ามาเลย
นั่นน่ะนั่นน่ะรำเนี่ยเห็นตรงมันนั่นตีนิ้ว
จ้า ตัวนี้เหลือง เหลืองพอสิ้น เล่ตัวนี้แล้วน้องกันแล้วน้องให้สิ้นเลย เล่ตัวนี้สิ้น เล่เลยเล่เลยสิ้นตัวนี้ มาเป็นโคเลยนี่เลยนี่
เห็นวีตัวนี้
เลยนี่มึงจ้า ช่วยรับตัวนี้เนาะเอาไปโคเลยเนาะ
เป็กขู่เป็กขู่
ไปโคเลยพอมันอยู่โคนี้โอ้โห ช่วยนัดลูกโคนี้เก่า สิ้นล่อโค
ครบ
ล่อจ้า
ครบตังหมันตังไรเลย
ตัวนี้เนาะ สมบูรณ์เพอร์เฟกเลยตัวนี้สิเนาะ
แยกเลยแยกเลย
แยกเลยมัด
มัดได้ยังเลย
โคนี่เก็บไว้ก่อนโคนี่ห้าอย่างเลยนี่ ขึ้นวางคอ
นี่ปลานั่นมันนี่ปลาเล็กขูด
ตัวนี้เนาะ
มันเล่พอเราเล่ปนี้เมื่อตัวเล็กนะมารินพอตักขึ้นมัน
ตักขึ้นมาดูปะเลย เดี๋ยวกูเดินผ่านมาเดี๋ยวไล่ตัวมันเดี๋ยวเนาะ
เราไม่ตักพอได้ตรงนั้นเลยดินี่ตัวนี้เราไม่ตักพอได้
นี่
ตัวนี้
ตัวนี้เนาะ
ตัวนี้เรื่องเฉยๆไป
น้องเลยเร็วน้องเลยเนาะ
ไม่มีเลยวันนี้ไม่มีเลย
เดี๋ยวมีเลยตลาดนอนตลาดนอนยาว
นู่นข้างหลัง
เฮ้ยเบอร์นี้ลุงเลยเบอร์เดียวบอกนะ
มาที่
ไม่ที่
รับมัวอะไรรินจับไม่ได้นะ
<laughs> ลงเลยวะดิ
แต่ว่าเราเล่นไม่เล่น ลากโหนี่จ้า
ได้เลยงั้นเลยเอาเลยเอาเลย
ไอ้เขาแหละสิ ใช้หน่อย
เลยทุกคนต้นโหลตัวนี้
สมบูรณ์เลยตัวนี้
เดี๋ยวสมบูรณ์นั้น ห้างทุกคน
สวยเลยคือมันไม่เคยทำให้เลยตัวนี้เนาะ
ทุกคน มัน น่าว่าเจ้าวังไหมมึง
อะไร มาเล่นเลยไม่จะว่าไง
เดี๋ยว ทุกคน
ยังไงเลย
ไปต่อสักนิดเลย
ครบเร็ว พูดเลย
สุดแล้ว
ระวังน้ำนะตรงนี้ มีอะไรนี่กัน ไม่เคยได้ตรงนี้กันนะตัวได้ไม่น่าสุดกว่าที่นี่นะ แต่ว่ามันทำไม่อยู่มัน
ปลามกลางอยู่เลยกลางวัง โอเคทุกคน
คือมันกับว่าเขาเอามาปล่อยตั้งไว้แต่ไม่ใช้เนาะ
เลยนี่พอว่าอยู่ที่แจ้งมึงเย็ดเอาด้วย
จัดเลยมา
สุดตัวนี้
ช่วยมาจ้ะ
ได้เลยงัด เลยทุกคน
ไหนเลยดิ
ขอบในขอบนอก
โอ้โหเนาะ
ขอบหมานขอบดูง
โอ้โห
ครอบหมดเลย
ตัวนี้สี ท้ายเดี๋ยวท้ายเงี้ยเดี๋ยวนี่ไม่เดี๋ยวถือตัวนี้ดิ
เอา
มามีตีกันนะเอา ฮะ มันปอบตัวนี้นะตัวนี้ ผมบัดไม่มาหัวเลย
อืม
ว้าวเจ้าตัวนี้
เอาหนึ่งก่อนนะ
โอ้ทุกคนตัวนี้ บอกเลยว่า บังบัดไม่มาบังบัด บัดอะไร กา
อืม
จัดวันกา
จัด
โอ้โห
เล่นฟุ้งดาวน้ำ
แหล่ไม้แหล่ไม้
อืม เรียบร้อยบางวัน
คลิปเต็มไปเลยในจงมังเยสิประกาศบอกเลยว่ามันเลยเลยหลอกเฟื่อนครับนี่ตัวนี้ว้า
อืม
มันรู้กี่แรงพื้นเลยเนาะ
มัน
โคบเลยอ่ะลุย จิตไปจิกปิ้ง หนูปล้ำเลยเว้ยเนาะ
ว่ามาโอเคทุกคนตามไปเลยคลิปต่อไปกันแล้ว
ขอบเลยไหม เอาทุ่มให้ว่าเจอนั่นแล้ว
นี่เต็มเลยแล้วนี่นู่นเลยกับตัวนู้น
เดี๋ยวตัวนี้นี่
ตัวนั้นเบอร์แยกได้ตัวนี้นี่
โอ้โหไม้นี่บนนี้ก็แยกได้แล้วตัวเนาะ
มันโอเคเจอกันไหมคลิปหน้าทุกคน
เฮ้ยบังจ่าเอา
รับคลิปนี้ลาไปก่อน จัดไปเจ๋งแป้ง